J. Cole ปล่อยอัลบั้มเซอร์ไพรส์พร้อมสวนกลับ Kendrick Lamar Taylor Swift ขึ้นแท่นมหาเศรษฐีพันล้านของ Forbes Madonna ร้องศาลปัดตกคดีเล่นคอนเสิร์ตสาย ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ J. Cole ปล่อยอัลบั้มเซอร์ไพรส์พร้อมสวนกลับ Kendrick Lamar ศึกในวงการฮิปฮอปดูจะไม่จบลงง่ายๆนะครับ โดยล่าสุด J. Cole ดูเหมือนจะตอบโต้การ diss ของ Kendrick Lamar แล้วครับ โดย J. Cole ได้ปล่อยอัลบั้มเซอร์ไพรส์ที่มีชื่อว่า Might Delete Later ออกมาแบบไม่ได้มีการโปรโมทหรือว่าบอกกล่าวล่วงหน้าเลยครับ และดูเหมือนว่าจะมีเพลง diss Kendrick Lamar ออกมาด้วยครับ ประเด็นความขัดแย้งครั้งนี้นะครับกลายเป็นเรื่องตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วครับ เมื่อ Kendrick Lamar มุ่งเป้า diss ไปที่แรปเปอร์คนดังอย่าง Drake และ J. Cole ผ่านท่อน verse ในเพลง Like That ของ Future และ Metro Boomin ที่ Kendrick Lamar ไปร่วม featuring ด้วยครับ
I mean, I hold them sentiments symbolic. My temperament bipolar, I choose violence. Okay, let's get it up.
ในเพลงนะครับ Kendrick Lamar ประกาศชัดเจนว่าตัวเองคืออันดับหนึ่งในวงการแรปขณะนี้ไม่มีอะไรที่เรียกว่า Big Three ทั้งนั้นมีแต่ Big Me เท่านั้นครับ หลังจากมีคนเคยยกย่องนะครับว่า Kendrick Lamar Drake และ J. Cole คือ Big Three แห่งวงการฮิปฮอปในยุคปัจจุบันครับ ซึ่งล่าสุด J. Cole ก็ขอ diss กลับบ้างครับ ด้วย track ใน Might Delete Later ที่มีชื่อว่า 7 Minute Drill ที่เหมือนจะพูดเรื่องนี้โดยตรงครับ
Where I got here off of bars, not no controversy. Funny thing about it, bitch, I don't even want the prestige.
ในเพลง J. Cole กัดใครบางคนที่อยู่ในวงการมา 12 ปี แต่ออกมาแค่ 4 อัลบั้มครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Kendrick Lamar ครับ J. Cole ยังบอกว่างานชุดแรกของ Kendrick Lamar ก็คลาสสิกดี แต่งานชุดสุดท้ายมันคือโศกนาฏกรรมชัดๆ ส่วนชุดที่ 2 ฟังแล้วจะหลับครับ แถมยังมีการบอกว่ารางวัลแกรมมี่ที่ Kendrick Lamar คว้ามาเป็นกระบุงเนี่ยไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
Aiming at G Money, crying tears before I busted them. Light work.
ไม่รู้ว่าสุดท้ายสงครามแห่งวงการฮิปฮอปครั้งนี้จะไปจบลงตรงไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆ ล่าสุดดูเหมือนว่า J. Cole จะรู้สึกไม่ค่อย happy กับเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ และถึงขั้นออกมายอมรับว่าการกระทำอะไรแบบนี้การมา diss เพื่อนในวงการเดียวกัน ไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวของตัวเองเลย แต่ทำไปเพราะกระแสกดดันและรู้สึกแย่จริงๆครับ พร้อมกับเปรยว่าหลังจากนี้คงจะเน้นกลับไปทำงานในแนวทางของตัวเองดีกว่าครับ
Conductor.
Taylor Swift ขึ้นแท่นมหาเศรษฐีพันล้านของ Forbes Taylor Swift ขึ้นสู่รายชื่อมหาเศรษฐีของ Forbes อย่างเป็นทางการครับจากการจัดอันดับในปีนี้เมื่อ Forbes ประกาศมาแล้วครับว่าทรัพย์สินของ Taylor Swift ทะลุพันล้านเหรียญสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามข้อมูลของทาง Forbes นะครับ Taylor Swift ถูกจัดอันดับให้เป็นมหาเศรษฐีลำดับที่ 2,545 ของโลกครับโดยรายงานทรัพย์สินสุทธิของ Taylor Swift อยู่ที่ 1,100 ล้านเหรียญสหรัฐครับที่พิเศษก็คือ 1,100 ล้านที่ว่าเนี่ยเป็นรายได้ที่มาจากผลงานเพลงแบบล้วนๆครับทั้งการขายอัลบั้มรวมไปถึงออกทัวร์และการทำภาพยนตร์คอนเสิร์ตครับโดยแน่นอนครับว่ารายได้ของ Taylor Swift ไม่ได้เป็นรายได้มาจากแบรนด์ความงามสินค้าแฟชั่นการลงทุนด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างคนดังหลายๆคนนิยมทำในยุคปัจจุบันมาปนเลยครับซึ่งนับว่า Taylor Swift เป็นคนแรกที่ทำรายได้จากผลงานในวงการเพลงล้วนๆที่มีชื่อติดอยู่ในการจัดอันดับของ Forbes เลยทีเดียว ซึ่งเมื่อแจกแจงออกมาแล้วนะครับทรัพย์สินมากกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐของ Taylor Swift มาจากค่าลิขสิทธิ์เพลงครับนอกจากนั้นยังทำเงินไปได้ประมาณ 190 ล้านเหรียญสหรัฐหลังจากหักภาษีแล้วในช่วงแรกของ The Eras Tour ครับส่วนอีก 35 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับมาจาก 2 สัปดาห์แรกจากการฉายภาพยนตร์คอนเสิร์ตเรื่อง Taylor Swift The Eras Tour ที่กลายเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตที่ทำรายได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับและที่สำคัญครับสิ่งที่ทำให้ Taylor Swift นับเงินแทบจะไม่ทันก็คือการนำอัลบั้มชุดเก่าๆเนี่ยกลับมาบันทึกเสียงใหม่พร้อมออกวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องกันในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาครับ Taylor Swift ยังทำรายได้มหาศาลจากการออกอัลบั้มชุดใหม่นะครับโดยตั้งแต่ Taylor Swift ย้ายไปสังกัดกับ Universal Music Group เธอออกมาแล้วถึง 4 อัลบั้มครับโดยตัวเธอเองเนี่ยเขียนเพลงเองทั้งหมดครับและเคยมีเพลงอยู่ในอันดับ 100 อันดับแรกของ Billboard Hot 100 พร้อมกันถึง 26 เพลงครับแน่นอนว่าอัลบั้มชุดใหม่ The Tortured Poets Department ที่กำลังจะปล่อยออกมาในวันที่ 19 เมษายนนี้ก็คงจะทำให้รายได้ของ Taylor Swift เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนครับ สำหรับคนดังอื่นๆนะครับที่เข้ามาติดอันดับดังกล่าวก็มีทั้งจอร์จลูคัสที่มีทรัพย์สินมูลค่า 5,500 ล้านเหรียญสหรัฐสตีเวนสปีลเบิร์ก 4,800 ล้านเหรียญสหรัฐไมเคิลจอร์แดนอยู่ที่ 3,200 ล้านเหรียญสหรัฐครับในขณะที่โอปราห์วินฟรีอยู่ที่ 2,800 ล้านเหรียญสหรัฐโดยมีรายชื่อของศิลปินอีก 2 ท่านนะครับที่ติดในอันดับนั่นก็คือ Jay-Z ครับที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ 2,500 ล้านเหรียญสหรัฐและเรียนาที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐครับ Madonna ร้องศาลปัดตกคดีเล่นคอนเสิร์ตสาย ทนายความของ Madonna ได้ขอให้ศาลยกฟ้องคดีที่มีคนฟ้องว่า Madonna ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตสายจนเสียทั้งเวลาทำให้ตัวเองกลับบ้านลำบากแล้วก็ตื่นสายไปทำงานไม่ทันครับเมื่อเดือนมกราคมนะครับชาย2คนที่มีชื่อว่าไมเคิลเฟลโลสและโจนาธานแฮดเดนที่ซื้อตั๋วเข้าชมทัวร์ Celebration ของ Madonna ในวันที่ 13 ธันวาคมที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์ได้ยื่นฟ้อง Madonna ในข้อหาที่เธอเริ่มต้นคอนเสิร์ตสายกว่าที่กำหนดประมาณ 2 ชั่วโมงครับจากเวลา 20:30 น.ที่กำหนดเอาไว้ครับในคดีดังกล่าวนะครับผู้กล่าวหาอ้างว่า Madonna ไม่เพียงแต่ละเมิดสัญญากับผู้ซื้อตั๋วเท่านั้นแต่ยังมีฐานความผิดในฐานโฆษณาที่เป็นเท็จนำเสนอข้อมูลโดยประมาทและประกอบธุรกิจโดยไม่ยุติธรรมเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงครับ ในขณะที่ทนายความของ Madonna นะครับอ้างว่าการที่โจทก์อ้างว่าเสียหายจากการประสบปัญหาในการหารถกลับบ้านและส่งผลกระทบต่อการตื่นเช้าไปทำงานเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับการไปดูคอนเสิร์ตแบบนี้อยู่แล้วครับไม่ใช่สิ่งที่จะมาสามารถเรียกร้องค่าเสียหายแบบนี้ได้แถมทนายของ Madonna ยังไปค้นเจอว่านายโจนาธานแฮดเดนคือหนึ่งในโจทก์ที่ไม่แสดงออกว่าตัวเองเสียหายอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลยแต่ตรงข้ามครับหลังจากไปดูคอนเสิร์ต Madonna เขายังโพสต์บนโซเชียลมีเดียถึงคอนเสิร์ตที่ได้ไปชมมาว่าเหลือเชื่อมากๆอีกต่างหากครับนอกจากนั้นแล้วตัวทนายของ Madonna ยังบอกว่า Madonna และ Live Nation ยินดีจะสู้คดีอย่างจริงจังครับและตรวจสอบพบว่าคอนเสิร์ตได้เริ่มช้ากว่ากำหนดเพราะปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้นระหว่าง sound check ครับซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ระหว่างการจัดคอนเสิร์ตครับแถมยังมีการอ้างอิงบทความจาก The Guardian นะครับว่าทัวร์คอนเสิร์ตคราวนี้ยอดเยี่ยมมากๆแม้ทาง The Guardian จะระบุว่าคอนเสิร์ตหลายๆรอบมีการเริ่มช้าจริงจนต้องมีการตัดเพลงบางเพลงออกไปในการแสดงบางรอบก็ตามครับ The Celebration Tour เป็นทัวร์ที่รวบรวมเพลงจากทุกยุคทุกสมัยเพื่อเฉลิมฉลอง 40 ปีบนเส้นทางศิลปินของ Madonna ครับจำนวนทั้งหมด 81 โชว์ครับ เริ่มต้นการแสดงครั้งแรกตั้งแต่ตุลาคมปี 2023 และยังเป็นหนึ่งในทัวร์คอนเสิร์ตที่ทำสถิติขายตั๋วหมดเร็วที่สุดทั่วโลกกว่า 600,000 ใบภายในวันเดียวครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับทนายความของฝั่ง Madonna ยืนยันว่าโจทก์ทั้งคู่ได้ชมการแสดงอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปแล้วทุกเหรียญครับการหัวหมอเอาเรื่องที่คอนเสิร์ตเริ่มสายมาฟ้องร้องหาเงินเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงครับและล่าสุด Ricky Martin ได้ขึ้นมาพิสูจน์กันถึงบนเวทีคอนเสิร์ตที่ไมอามี่เลยทีเดียวครับว่าคอนเสิร์ตของ Madonna นั้นยอดเยี่ยมจริงๆหรือไม่โดย Ricky Martin ได้ถูก Madonna เชิญขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมเป็นกรรมการตัดสินคะแนนแดนเซอร์ในเพลง Vogue โดยแดนเซอร์ได้มีการมาเต้นรอบๆ Ricky Martin จนถึงขั้นของขึ้นกันเลยทีเดียวครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไปนะครับ